เป็นใกล้นำทางไว้เลยนี่เป็นครั้งแรกมากรุงเทพได้ขี่รถแอร์พอร์ตลิง์อ่ะโอ้โหเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันพอดีได้เชียวซานมานำมือนิมาสีขาจมูกมาสีขาจมูกได้เชียวซานมานำานีซิตี้ไลน์ไปเลยสุดปีส่นอกมาหน่โอเคโอเค โอ้คนก็บริหลายเนาะคนก็บริหลายวัน,นี้มันน่าจะสะดวกกว่าลองเบิรงตัวจริงว่าจะเป็นยังไง <c oughs> เดี๋ยวซื้อสองปีเลย,เ,ลยเดี๋ยวไอ้เทนินส่งให้อืมอมาดีซื้อแล้วนี่ยต้องไปเบิ่งเลยนี่นี่พยายามทาย เป็มาสันาะสเจ็ดสิบบาท2คนเจ็ดิบาทคนหนึงสามิบาทเออโอ้ถแค่สคนเจ็ดิบาทคนหนึงสาบาทมากัะสันได้มาแล้วว่าลืมยาะลงมากระสันได้มาแล้ว มันนอขคาไม่เง้น Né xin chào mừng thái chào mừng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  จะนำบินมาลงมกัมกกสันมักกสันและจุดไปใส่อ ตัว,วันนี้จะเปลี่ยนสายไปยวไปไปไป,ไปามบอลอันนึ้งเขาเจ้าขายปีเห็นบะเขาเอาอูนนี้ปะ จะเล่นจ่าสอนบ้านเขาเจ้าอ๋อคณที่ต้องได้ไปซื้อยุ่คุณได้เหรอว่าเป็นอย่างก็ถือว่าโอกาสเลาะกรุอองเทพเนดีดีโอ้พักไรพักไรเลย จากมากะสันไปลงทั้งไหนจนจิตม้วนแถวขอมาลินมื่อคืนต่อหน้าหน่วยแถวนี้ ือจากเพชรบุรีจะไปต่อ แ่นงวะอ,อัสุกอ๋อจะเดินทางไปอสศกอสอกลงมาใต้ดิน สถานีต่อไปสถานีสุขุมวิทท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station. ก็ย่นหนี้อยยางไปขอเคลหมานไไปทางจนได้ใช่ครับบอสท่านใช่ครับผมหอดชุดใ่ม่ไปทาง

เนี้ยหอดเลยด่านมอนโอ้ในที่สุดในที่สุดก็หอดจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย <c oughs> หอดแลว้วกรุงเทพกรุงไทยเนี่ย ิแต่งห้องนอนลยสินะแค่พอดวันเลยเด้อกรุงเทพพักยูโนเทลสันทีสิบแปดซิงว่าเป็นใจกลางนครหลวงกรุงเทพนี่แหละใจกลางบางกอกบางกอก CAPITAL CITY OF THAILAND AND SIAM ซึ่งว่าเป็นจุดชมวิวที่งามหลายแล้วก็มีตึกมีเฮือนซานบ้านสองเฮือนซานบ้านสองเป็นตึกใหญ่ว่ากหลายคิดว่าน่าจะเป็นโฮงแฮมหรือว่าเป็นอาพาร์ตเมนต์เป็นอย่างโอ้อยูโฮงแฮมตัวน,นั้นจะมีสะรอยน้ำเนาะอยู่ของพงวกเฮานี่ก็มีสะรอยน้ำอยู่ทางลงโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลย บังกอก h i s is Bangkok กรุงเทพเดี๋ยวแมลงแมลงจะไปซอกอยู่ซอกกินนบางว่าพอแถวนี้สกุงวิทย์ซอยซาวนี่รู้สึกว่าจะเป็นซอยหนึ่งซอยบันเทิงคือคืนพอสมควรแต่ก็โมโหไบ่ค่อยคุ้นบันไดดนเราบว่าได้มาแถวนี้ฮะนะบรรยากาศ เป็นอะไรยังบม่พูเดี๋ยวไปเบิงเดี๋ยวจะพาไปเบิงไปซุมบรรยากาศตอนค่ําคืนตอนแรงอยู่กรุงเทพเป็นอะไรเนาะวันนี้หากมาฮอดหากนั่งเครื่องบินจากสปรลาวจากประเทศลาวจากเวียงจันทร์มาฮอดกรุงเทพมือนี้แหละมากันมาวัอน,นี้เป็นขั้งทําอิฐทีวา่าได้นั่งรถไฟจากอ่าสนาบบินสุวรรณภูมิแล้วก็นั่งรถไฟมาฮอดสุุมวิทนี่ือว่าขึ้นหลายลบหลายเตาพอสมควรถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนตัวหนึ่งก็ คักหลายเธอน่าจะลองใส้รถไฟอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และก็ประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณประหยัดเงินไปเติอมอีกดีหลายยวนัง่งรถแทรกรวมนั่งรถไฟมือนี้ก็บ่หอดร้อยบาทสำเนาจากสถานีจากสสนามบ,บินสุวรรณภูมิมาหอดมาหอด จำซื้อบาได้เนาะจำซื้อบาได้มาฮอดอีกบอนจุดเปลี่ยนก็สาบหรวมๆประมาณ70 70บาทมาฮอดสุขุมวิทขั้นคีรถแท็กซี่ก็ใช่ประมาณ500บาทนี่แหละแต่ว่ารถไฟก็ถือดีวิวจากอ่าซันที่1ิของแฮมโนเทล b a n g k o สุข so ุมวิทย์2